ความสนใจของตัวเองสมัยเป็นนักเรียนสถาปัตย์เลยคือเรื่องของเวลาว่าทำยังไงให้ตัวอาคารมันอยู่ร่วมกับเวลาได้ยาวๆไม่น่าเบื่อซึ่ง ไอ้น่าเบื่อของเรามันก็คือตัวเรานั่นแหละเราจะเบื่อมันไหม เลยตั้งทรงไว้ว่าเราจะทำอาคารให้มันมีเวลาอยู่ในนั้นแล้วเราจะใช้เวลากับมัน ไปเรื่อยๆตราบเท่าที่เราจะได้อยู่กับมัน บ้านหลังนี้ตั้งใจทำเป็นบ้านและสำนักงานอยู่ด้วยกันเราได้ที่ดินแปลงขนาด 80 ตารางวา ลักษณะทรงเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านจัดสรรรุ่นเก่าแล้วเราพิจารณาบ้านเก่าแล้วเราก็ทุบเพราะว่าค่าระดับหรือว่าการดูแลรักษาหรือการจัดการมันให้คุ้มค่ามันไม่ตอบโจทย์เราเลยเราจะเอาที่ดินแปลงนี้จัดสรรในลักษณะครึ่งๆคือครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เป็นพื้นที่โล่งเอาไว้ปลูกต้นไม้ให้เป็นพื้นที่กระเปาะอากาศกระเปาะแสงกระเปาะลม เพราะไอ้พื้นที่อันนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถแลกมากับหน้าต่างขนาดใหญ่โดยที่คนไม่เห็นจากมุมถนนแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เรามองไปเห็นยอดไม้ได้เต็มที่และไอ้ยอดไม้เนี่ยก็บังสายตาเราจากเพื่อนบ้านได้ด้วยส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านฝั่งอาคาร เอาความต้องการทั้งหมดมาซ้อนชั้นให้มันสูงขึ้นเอาสำนักงานไว้ที่ชั้นแรกเหลือ กระเปาะ ส่วนด้านท้ายของอาคารไว้เป็นทางเข้า แล้วก็ใช้ พื้นที่ตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปเป็นพื้นที่ของตัวบ้าน แต่ในพื้นที่ของตัวบ้านก็แบ่งออกเป็น พื้นที่ที่ใช้ประจำที่เราคิดว่าเราจะใช้ตลอดเวลาคือแค่ชั้น2กับชั้น3เราเผื่อชั้น4ไว้ในอนาคตแล้วรอ ทำการจัดสรรพื้นที่ชั้น4ภายหลังหลังจากที่ลูกๆโตแล้ว เราเลือกที่จะใช้ กลุ่มวัสดุ Building Block ประเภท Cement Block เหมาะสมกับ budget ที่เรามีเหมาะสมกับผลลัพธ์เรื่องเวลาที่เราอยากได้ได้ความรู้สึกเรื่องน้ำหนักที่เรารู้สึกว่ามันหนักมันแน่นมันกระด้างยิ่งดีกรีของมันเป็นอะไรเท่าไหร่แปลว่าเรายิ่งสามารถมีพื้นที่ในการเล่นในฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นเท่านั้นซึ่งอันนี้มันเหมือนกับเรามีกลิ่นอยู่ในใจแล้วว่าเราจะเริ่มปรุงมันแบบนี้เมื่อเราได้สิ่งเหล่านี้มากับความชอบเรื่องต้นไม้ด้วยเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้ว่าความเป็นวัสดุเนื้อแท้ของมันและลักษณะการเก่าของมันทำงานไปกับคราบเวลาของต้นไม้ที่มีเรื่องดอกผลของมัน เราพยายามหาลักษณะของการใช้งานแนวตั้งครับที่ทำให้เกิดความหลากหลายในพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดา พี่ต้องการให้หน้าบันไดของแต่ละฟลอร์ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะจัดสรรแปลนแต่ละฟลอร์ให้ไม่เหมือนกันเลย ด้วยความที่ ลักษณะบันไดเป็นแบบนี้มันจะทำให้ประสบการณ์ที่เราใช้บ้านจะไม่เหมือนกันในแต่ละฟลอร์ เมื่อคานชั้นหนึ่งไปถึงคานอีกชั้นหนึ่งมันเท่ากับระยะความสูงส่วนที่เหลือ ความสูงส่วนที่เหลือ เท่ากับความสูงของบล็อกทั้งหมดที่ต้องลงตัว ก็แปลว่าเราก็ต้องมาจัดระเบียบความสูงของผนัง ความสูงของชั้น และให้มันสอดคล้องไปกับจำนวนขั้นบันไดที่เราอยากได้ด้วย Building Block เนี่ยมันอยู่ได้เพราะมันต้องก่อเป็นแผงจากชิ้นเล็กๆ เพราะมันมีความสูงที่เราตั้งใจจะไป ก็แปลว่าคุณต้องมีเสาเอ็นขนาดเล็กไปคอยรัดมันไว้เป็นช่วงๆ เอาเสาเอ็นมาจัดระเบียบ ให้กลายเป็นประเด็นของรูปด้าน เราวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่าบ้านหลังนี้ทุกๆฟลอร์เท่าที่เป็นไปได้เนี่ยเราจะต้องมีสีเขียวเข้าไปแทรก ก็แปลว่าเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากระเปาะสวนหรือ pocket garden กระถางเราไซส์นี้ ต้นไม้เราไซส์นี้ ก็ถือว่าไปทดสอบขีดจำกัดของโครงสร้างพอสมควร แปลว่าอะไร แปลว่าในระหว่างทางของการก่อสร้าง เมื่อเรา ตัดสินใจเรื่อง พื้นที่สีเขียวตามชั้นสูงๆเนี่ยเราต้องวนเวียนกลับไปกลับมากับฝั่งวิศวกรรมค่อนข้างเยอะ เป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าเวลาเราไปทำงานกับบ้านลูกค้าอื่นๆเนี่ยเราจะต้องวางแผนเรื่องนี้ ตั้งแต่ต้นแบบไหนบ้าง ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องงานวิศวกรรม แต่หมายถึงเรื่องงานอำนวยการก่อสร้างด้วยนะ ว่างั้นอย่างนี้จะเอาเข้าเมื่อไหร่ เอาเข้าเสร็จแล้วจะทรีตยังไง แล้วระหว่างทางเมื่อเราส่งมอบบ้านแล้ว จะดูแลมันยังไง การที่เราได้ทำบ้านของตัวเราเองมันแปลว่าเราได้ทดสอบ ว่าไอ้ความคิดอันนั้นน่ะมันใช้ได้จริงจริงๆแค่ไหน แล้วเรากล้าที่จะพูดโน้มน้าว แล้วก็ตัดสินใจแทนลูกค้าในเรื่องที่จริงๆอ่ะเขามองมิติพวกนี้ไม่ถึงหรอก แต่เรารู้ว่าเมื่อเขาได้ใช้บ้านไปถึงเขาแน่ๆ คำถามคือคุณมั่นใจกับไอ้ตอนที่คุณไปโน้มน้าวเขาไหมล่ะ ถ้าเราได้ทำบ้านเราเองปั๊บเราจะรู้เลยว่า สิ่งละอันพันละน้อยที่เราไปทำนั้นน่ะ มีผลกับชีวิตพวกเขาแค่ไหนในระยะยาวด้วย ระยะยาวนี่แหละ คือสิ่งที่มันเป็นตัวพิสูจน์ ว่าคุณรับผิดชอบกับคำพูดและคำโน้มน้าวของคุณแค่ไหน บ้านหลังนี้พี่คิดว่าเป็นต้นทางที่ทำให้พี่เข้าใจหลายอย่างขึ้นเยอะ